มาแล้วครับผม ไม้แรกก็พวกเรารอยังมีความหวังนะครับ
อะไรซ้ายเนี่ยไปไม่เป็นเลย
รอมานานมากจนจะเที่ยงครับเกือบจะ
ปิดเบรกไม่ถูกเลยผมอะไรซ้าย
เจอพวงมาลัยซ้าย
ปิดเบรกไม่ถูกเลย
รอกันจนโอ้โหเกือบถอดใจเหมือนกันครับผม เอาแล้วครับพรานกล้วยครับวันนี้พามาวันแรก มือสวิงยังคนเดิมครับพี่เกณฑ์สองนิ้วหน่อยครับผม <laughs> เอาแล้วครับแบบนี้ก็ยังพอมีเฮหน่อย <laughs> ได้ลอยขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยมันไม่โดดวะเฮ้ย
มือวัดครับมือวัดหันหน้ามาหน่อยครับมือวัดครับ
บึกว่าวะ
อัดเลยเว้ย
อย่างนี้อย่างนี้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เอาแล้วครับ ดู action ยังมีเสียงหลอกอยู่มันมืดนะ
เราอยู่แล้ว
ฝั่งนี้ ยี่คุณจะมายืนบังกล้องฉันทำไมนี่
คันหมานเลยคันหมาน
<laughs> ยกยกยก
รอล่างรอล่าง
อ่า เอาครับผม พรานกล้วยครับ <laughs> พรานกล้วย
เอ๊ะทำไมไม่โดดวะ
ดูวิธีของพรานกล้วยครับไม่ไม่ไม่น้ำมันลึกอ่าไม่โดนหรอก ดู action สวยๆครับ บี จี ครับผม
มันจะขาดได้เองดีนั่นข้างล่างตัวดีเลยดิ
ไม่เป็นไรเรื่อยๆเรื่อยๆ
รอดกลับเอ้ยรอดกลับด้วยรอดกลับมาทางนี้
เขามาเขาก็ต้อนรับเขาหน่อยครับวันนี้
ข้ามข้ามข้ามได้ไหม เองรอดนี่
เดี๋ยวให้ปาดกันเลยเช็คให้ดี
โอ้กูวิ่งแบบไม่ได้คิดชีวิตถึงหินเลยนะ
<laughs> อ้าวกล่องเก่งไม่ดูแล้วครับว่าแต่หันไปทางอื่น
สองสามคันเลยนะ
ยกเอาเพชรจุพลยกข้ามให้ กล้วยกล้วยพยายามดึงขึ้นมาหน่อยนะ
กล้วยตามมากล้วยเดินตามมา
โอ้มันจะไปไหนนักหนา
อ่ะไป
ไปหาแปดฟุตอยู่กิน
มันก็ลองดูแล้ว
กล้วยทางซ้ายมันจะไอ้นั่นหน่อยนะ พยายามงัดขึ้นมางัดตรงๆงัดตรงๆ
เออเออเอ็นเอ็นเอ็นน่าจะลงล่างนี่
งัด
เอาคันนี้คันนี้
งัดตรงๆงัดตรงๆ
เรื่อยไป
กล้วยอย่างงัดเอียงงัดตรงๆครับผม
ไม่ใช่มันพาลงเอ็นไอ้พาลงไอ้นู่นนะผายกคันนี้ก่อน
ก็นั่นแหละเพราะว่ามันมีหน้าผาตรงนี้ เอาไหมครับเอาไหมไม่เป็นไร
ไปบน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 เออ
<laughs>
เอาขึ้นเลย
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น นอนไว้ให้เอ็นมันอยู่ต่ำ
ถ้าไม่งั้นให้ลอยจบนะเนี่ย
ปัจจุบันยกอีกคันหนึ่งอันอ่า
จับไปอีกนะ อ่ะกล้วยรอดมา อ่ะคันนี้มีขี้ป๊อ
ไซส์สวยอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอเค
มันไปกันแล้วกล้วย
เอาแบบเรื่อยๆอย่างนี้แหละพันเราก็ยกได้ไม่มีปัญหา
กล้วยหลบหลบผมก่อนกล้วยเดินตามไปเดี๋ยวผมจะไปขยับเบ็ดนู่น
เอาแล้วครับแบบนี้ยังได้สดชื่นหัวใจหน่อย <laughs> มือสวิงว่าไงครับวันนี้
เลยนี่เนี่ยหาครับไปแล้ว
ไม่เป็นไรมันเข้ามานี่
<laughs>
มันจะมาถึง
ถึงแล้วดิพี่ เอ็งหลังหลังมันขึ้นมา ถ้ามันไม่โผล่ มันก็ไปของมันเรื่อยแล้วมันไม่โผล่
ไปแล้วเลยครับผม นั่งรออย่างบ่นกันแล้วบ่นกันอีกครับ <laughs> พี่เกณฑ์ลงมาเลยพี่เกณฑ์พี่เกณฑ์มา
กล้วยรอดไหมกล้วยรอดไหม
พี่เกณฑ์มาแล้วกล้วยล้างหน่อยกล้วยอัดขึ้นมาหน่อยนึง
เป็นยาวยาว
โอ้โห ใสสวยใสสวย เจอตัวแล้วครับมาแล้วโผล่น้ำแล้วครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพี่มัน
มันมันพ้นแล้ว ตอนนี้มันพ้นไอ้ โขดหินแล้ว ให้มันเหนื่อยแล้วถูกต้องแล้ว เอาแล้วครับ ให้มันลอยหันหัวมายอมเหนื่อยๆนะ
ไปเลยพี่เดินพี่เดินลงไปเลย ไปเลยเดินตัดเลย
จัดจัดจัด เอายังครับผม <laughs> ให้มันหันหัว ใสสวยๆครับ พรานกล้วย <laughs> มือวัดโดยเพชรชุมพล
ทำไมรอตะเพชรกินข้าวเลยวะนี่
<laughs> ยอมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันหันหัว ขึ้นเลยขึ้นสุดเลยอย่าไม่ต้องให้มันกลับโอเคครับเรียบร้อยไซส์นี้ครับอื ประมาณ หกครับ
เก็บนิ้ว
ครับผม เอาเอาหันมาหน่อยหันมาหน่อยมืออัดมือสวิง โอเคเพชรชุมพลเข้าไปนิดนึงครับ พรานพเนจรมาแล้วครับตอนโอ้โหสี่นาทีเลยส่งแบบเนี้ยโอเคนะครับผมอ้าวครับ